สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม Guardian TV นะจ๊ะ ตอนนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่าอะไรนะ Barcode Football แล้วนะครับ Barcode Football นะฮะตอนนี้ Barcode Football เป็นเกมที่เป็นเกมในมือถือที่ผมไปเจอมาแล้วก็รู้สึกว่ามันสนุกจริงๆนะครับเดี๋ยวเราจะมีการจัดแข่งลีกด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามาแข่งกันแต่ว่าเราไปรู้จักก่อนว่า Barcode Football ทำไมถึงชื่อว่า Barcode Football และตอนนี้ครับทุกท่านนะอยู่ในทีมของผมเองนะครับทีมที่มีชื่อว่า คุณดอกบานฉ่ำนะครับผมโอ้โหชื่อสุดยอดไปเลยนะครับอยู่แถวคลองหลวงนั่นเองครับปทุมธานีมาเจอกันได้นะครับโอ้โหนะครับและตอนนี้เราจะไปดูกันว่า Barcode Football ว่า Barcode Football ทำไมถึงเรียกว่า Barcode Football นะฮะ โดยเกมนี้เป็นเกมลักษณะต้องเรียกว่าเป็นลักษณะเขาเรียกว่าไงนะเขาเรียกว่า เป็นการจัดการทีมครับเป็นการจัดการทีมแบบ manager นะครับ โอเค Barcode Football เกมนี้สามารถสแกนตัวนักเตะนะครับเพื่อสร้างนักเตะขึ้นมาใหม่ได้นะครับโดยใช้ 200 point และสามารถใช้บาร์โค้ดสแกนบาร์โค้ดสิ่งของทั่วไปเลยในเซเว่นในของที่คุณซื้อต่างๆนะครับใช้ได้หมดเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูว่ามันจะใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่าได้สร้างตัวใหม่นะครับเป็นคนเริ่มต้นสร้างนั้นจะเป็นคนที่ตั้งชื่อตัวนั้นตัวละครตัวนั้นด้วยนะฮะอ่ะไปลองดิ เฮ้อ เอาละครับต้องถ่ายรูปนะฮะบนนี้โต๊ะก็มีอะไรบ้าง กล่องเกมนะครับ Assassin's Creed นะครับ Unity นะครับ ลองดิ จะได้ไหมเนี่ย กล้อง iPad ไม่เหี้ยมากพูดเลยนะครับบอกตรงๆนะครับณจุดนี้นะครับผม โอ้โหกว่าจะสแกนได้นะครับใช้เวลา คือต้องบอกว่ากล้องมันไม่ค่อยชัดนะครับสแกนค่อนข้างยากนะครับ สิ่งที่เราสแกนก็คือหนังสือนะครับ การ์ตูนนะฮะ สร้างเลยดูซิว่าจะได้ตัวอะไร ออกมา เขียวมาเลยนะครับโอ้โหดูดีดูดี ใคร หนวดเยอะมาเลยนะครับได้รับนักเตะแล้ว อะไรล่ะเราเป็นคนสร้างใหม่ใช่ไหม ใส่ชื่อให้ด้วยนะครับโอ้โหสุดยอดไปเลยนะครับทีมเราชื่อว่าคุณดอกบานฉ่ำเพราะฉะนั้นนะครับนักเตะเราก็ต้องชื่อว่าคุณนะครับ คุณจำปานะครับผมคุณจำปา ตกลงนะครับตั้งชื่อไปเลยนะครับ เนี่ยครับได้นักเตะแล้วนะฮะ โอ้โหนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าที่เราสแกนเมื่อกี้คืออะไรคือหนังโฆษณาสื่อการ์ตูนสังงั้นกูนะครับรักลวงป่วนใจนะครับ โอเคครับเราเป็นไงครับการสแกนนะครับเดี๋ยวเราไปดูการสร้างทีมนะครับ โอเคไปดูว่าการจะใช้แผนการเล่นต่างๆนั้นต้องใช้อะไรบ้างนะฮะ โดยการซ้อมนะครับ นะครับซ้อมฝึกซ้อมไปนะครับทีนี้เปอร์เซ็นต์ก็จะขึ้นนะฮะ โอ้โหมีการ level up ด้วยครับฮองเมียงโบชื่อใหญ่มากนะครับ เมื่อเราซ้อมจะถึงขีดสุดแล้วเต็ม 100% แล้วเราต้องฝึกไปฝึกซ้อมเราต้องไปแข่งจริงนะฮะแข่งการซ้อมแข่งการจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าการแข่งกันเป็นยังไงฮะไปดูกันเลยดีกว่าเอาละครับมาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็ต้องทำการแข่งขันนะครับโดยการฝึกซ้อมการแข่งขันจริงครับคุณอดิศรนะครับ ใช่ครับคุณชาคิดครับ ตอนนี้เราจะมาเข้าแข่งขันจริงแล้วนะครับกับเกม Barcode Footballer นะครับ และตอนนี้นะครับก็เตรียมความพร้อมกันเรียบร้อยแล้วสำหรับนักเตะนะครับ ใช่ครับผมเดี๋ยวเรามาลองนะครับปรับเปลี่ยนตำแหน่งผู้เล่นนะครับว่าใครจะเป็นยังไงบ้างครับลองดูตัวจริงก่อนของเรานะครับตัวจริงของเรานะคุณอีวามีอะไรครับผมคุณอีวาถามว่าแป้งมีอะไรหรือเปล่านะครับผมโอ้ไม่ต้องยุ่งกับสนใจกับไลน์ของผมนะครับผมโอเคครับผมจากกองหน้านะครับกองหน้าเราจะเปลี่ยนใครดีนะครับเราจะเอาเดลโลเฟลลงดีไหมนะครับเดลโลเฟลลงแทนใครดี ลงแทน โอดูเคระนะโอดูเดระนะครับผมเอาละครับลงแทนนักเตะที่เล่นญี่ปุ่นของเรานะครับเริ่มแข่งกันเลยดีกว่าเดี๋ยวก่อนนะก่อนจะเริ่มแข่งเราไปดูเช็คตูผู้เล่นของอีกฝ่ายหนึ่งก่อนโอ้กลางมากครับผมไม่ต้องสนใจครับเราชนะแน่นอนครับผมเราไปเริ่มกันเลย ครับผมคุณอดิศรครับ เดี๋ยวก่อนมึงชื่ออดิศรหรือชาคิดวะ ช่างมันเถอะครับผมก็ลืมไปแล้วนะฮะ เริ่มกันเลยนะฮะแล้วตอนนี้ครับโซมาครับโซมากับโอภาสธีรพัฒน์ยังไงเอมิวะธีรพัฒน์เอมิวะโอ้โหยังไม่ได้นะครับ จังหวะต่อไปนะครับลาไปเย็ดยิงไม่เข้านะครับโอ้โหตอนนี้นะครับเราผมบุกกระหน่ำนะครับทางสโมสรกุหลาบบ้านชำคุณดอกบ้านชำนะครับเอบามาเดลเฟลยังไงเลี้ยงลงไปยิงยิงยิงโอ้โหนะครับโอ้ย สโมสรคุณดอกบ้านชำนะครับเข้าไปแล้วนะครับ1-0นะครับครับใช่ครับคุณชาคริต เอามาเปลี่ยนชื่อแล้วเหรอ เอาละครับไปดูกันต่อเลยนะครับผม จังหวะนี้ครับมานะนะครับนากามูระสาดยาไปมานะเอมมาล็อกหลบล็อก1 2 3 4ส่งให้ปิติไงรับโอ้โหนะครับปิติไม่ทันนะฮะโอ้ใช่ครับคุณปิตินะครับควรจะไปขายก๋วยจั๊บมากกว่านะครับ ใช่ครับวิ่งไม่ทันอย่างนี้นะฮะ 2-0 เข้าไปแล้วนะครับ ในเวลาอันแป๊บเดียวนะเดี๋ยวไปดูต่อไปเลยครับอุจิดะปิติเสียบโอ้โห จอดช็อตนี้นะครับ คุณปิติ ไม่สมควรนะครับเอโบมาได้เตะฟรีคิกปีซักเอลมาโอ้โหยังรับไม่ได้นะครับถือว่าเป็น super save ของทางฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะฮะไม่มีชื่อสโมสรด้วยชิบหาย เอาละครับหมดครึ่งแรกเราสมควรเปลี่ยนตัวอะไรไหมนะฮะ ไม่น่าจะต้องเปลี่ยนนะ น่าจะเริ่มเลยนะครับ ไปต่อเลยครึ่งหลังนะฮะครึ่งแรกนะครับ2-0ดูซิว่าครึ่งหลัง ทางอีกฝั่งหนึ่งจะต้านได้ไหมตอนนี้นากามูระปิติผู้โดนนากามูระผู้โดนปีซักโอ้โหนะครับ เข้าไปแล้วนะครับนากามูระนะครับเป็นคนยิงนะครับคุณดอกบานฉ่ำนะครับกับทีมที่มีชื่อว่า LA Sunshine นะครับโหสู้คุณดอกไม่ได้หรอกพูดเลยนะครับผมใช่ครับสู้ไม่ได้เลยนะครับและตอนนี้ครับมีกองหน้าคนเดียวในเขตโทษนะครับมีกองหน้าในเขตโทษธนกรเราไปยึดโอภาสส่งมาเลี้ยวลงไปยิงไม่ยิงส่งมาให้เอโบมาโอ้ย ซัดเข้าไปแล้วนะครับโอ้โหนะครับ ทางฝั่งไลน์นะถึงกับส่งสติกเกอร์มาแสดงความยินดีนะครับผมโอ้โหนะครับเอโบมานี่รู้สึกจัดไปหลายลูกแล้วนะฮะ เอาละครับมาต่อกันนะครับตอนนี้ทางฝั่ง LA Sunshine เริ่มบุกมากนะครับ LA Sunshine หองเบียงบอยังไงนัทพลธนพัฒน์ยังไม่ยิง โอ้สกัดไปได้นะครับทางกองหลังเราก็ถือว่าเหนียวแน่นนะฮะทางกองหลังของฝั่งกุดอกบานชำนะครับ มีกองหน้าคนในเขตโทษกองหน้าคนในเขตโทษเต็งย้อนไปธนกรดับเราเข้ามาเราไปยึดเข้ามาโอ้โห จังหวะนี้นะครับเสียบนะครับ โดนเตะลูกโทษเข้าไป โอ้โหนะครับไม่พลาดนะฮะ ซินวานะครับยิงเข้าไปแล้วทำให้กุหลาบบานฉ่ำนะครับ5-0แล้วนะฮะณจุดนี้นะครับผมโอ้โหนะครับ เดี๋ยวโลเฟล เลี้ยงมาหลบเสียบธนกรมาแล้วเตะไปโอ้โหนะครับเข้าซองผู้รักษาประตูพอดีครับเข้าซองพอดีครับผม และตอนนี้นะครับก็สรุปผลได้เป็น5-0นะครับชอบครับผมนะฮะ5-0นะครับนักเตะทุกคนนะครับขอเชิญสวัสดีกราบสวัสดีท่านรั้วนะครับของเราได้ขอบคุณรั้วที่มาชมนะขอบคุณดอกไม้ต้นหญ้าด้วยนะครับผมนะฮะทางฝั่งคุณลาบ้านชำนะครับชนะ LA Sunshine ไปได้5-0นะฮะโอ้โหแมตช์นี้มันจริงๆนะครับใช่ไหมครับคุณอดิศร ครับคุณชาคริตครับ รู้สึกว่าคุณอดิศรไม่พูดอะไรเลยนะครับครับ นะฮะแล้วตอนนี้นะครับ เราก็ได้เห็นการแตะแข่งขันได้แล้วนะครับตอนนี้สามารถใช้แผนการเล่นดังกล่าวได้แล้วนะฮะโดยโอ้โหก็จะมีรายชื่อผู้ทำประตูให้ดูด้วยนะครับ5-0เป็นสกอร์ที่ขาดลอยพอสมควรนะฮะ เอาล่ะ แล้วตอนนี้ผู้เล่น ทุกคนนะฮะไปพักเหนื่อยได้นะครับและทุกคนนะฮะก็ได้เห็นแล้วว่าโอ้ฮองเมียงโบชื่อมึงใหญ่มาก นะครับสวัสดีคุณฮองเมียงโบนะครับ มีคะแนนให้ดูด้วยนะครับตอนนี้ทุกคนก็ได้เห็นแล้วว่าการเล่นเป็นยังไงนะสามารถ skip ก็ได้ไม่ดูก็ได้นะครับ โอเคนะฮะสำหรับเกม Barcode Football เป็นเกมหนึ่งที่รู้สึกว่าสนุกนะครับลองเล่นดูก็ได้นะครับ เอาละครับผมก่อนจากกันไปนะฮะเรามีโค้ดนะครับโค้ด โกรพ่อมโกยอดเยี่ยมนะครับโกมาให้ในการ add เข้าไปนะฮะโดยการไปที่บาร์โค้ดนะครับ แล้วก็กด ระบุโค้ดเองนะฮะแล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ให้ใส่ตามนี้นะครับจะได้ตัวละครอะไรเอ่ยนะครับ โอเคสร้างเลยนะครับดูซิว่าจะได้ตัวละครอะไรมาโค้ดนี้ มาแล้วครับโกแน่นอนนะครับผม เอาละครับจะได้นักเตะ 5 ดาวที่มีชื่อว่าปีเตอร์เช็คนะครับ ปีเตอร์เช็คนี้สามารถเอาไป add ใส่กันได้ทุกคนนะฮะโดยสามารถใช้ได้ถึงวันที่ 30 ก็คือสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นรีบใส่นะครับรีบเข้าไปเล่นนะครับเดี๋ยว เราจะไป สนุกกันนะฮะกับการทัวร์นาเมนต์ต่างๆโอเคครับเดี๋ยวมีอะไรนะครับความคืบหน้าต่างๆเดี๋ยวเจอกันเลยใน ภายภาคหน้าแล้วเจอกันนะครับกับผม Guardian TV เฮ้ 2 3 go เฮ้